สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน กินของคาวมานานแล้วเนาะค่ะ หลายวันแล้วจ้ะ มื้อนี้เราจะมากินผักผลไม้อบแห้ง มาเด้อ มาลองซิมนำยายน้อย ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด แล้วมันสิกรอบบ่ บ่เคยกินจักเทื่อ มา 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 มาลองนำกัน เอาหยังก่อนเนาะ เอากระเจี๊ยบก่อนละกันเนาะ ฮะ เกือบเข้าจมูก <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บ ยายน้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ เพิ่งจะลองครั้งแรก เห็ดหอม รสชาติเข้าท่า อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง กล้วย อันนี้มันหยังน้อ อันนี้ มันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นค่ะ อันนี้มันม่วง แซ่บ แซ่บค่ะ บ่ผิดหวังเลย อันนี้มันหยังน้อ จะลองพุทราเบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่งมันสิกรอบบ่ พุทราบ่กรอบ พุทราบ่กรอบค่ะ พุทราเหนียว พุทราเหนียวค่ะ นอกจากนั้นกรอบหมดทุกอย่าง ยกเว้นพุทรา พุทราเหนียว นี่ค่ะ เห็ดหอม เห็ดหอมยังกรอบเลยค่ะ แซ่บ ยายน้อยนึกว่ามันสิจืดๆ บ่จืดเด้อค่ะ มีรสชาติค่ะ แซ่บ รสชาติเพิ่นก็สิออกหวานๆ แบบปรุงรสค่ะ เป็นรสชาติที่เพิ่นปรุงรสมา แซ่บค่ะ เสียงประกาศดังมาจากตลาดนัดรถไฟ เห็ดหอม ยายน้อยซื้อมาห่อเดียว เอามาลองเบิ่ง ไปขายของ ไปขายของซอยลูกมื้อนี้ค่ะ ไปขายของซอยลูกแล้วก็เลย ไปเห็นเสร็จก็เลยลองซื้อมาลองเบิ่ง นี่ค่ะ มันม่วง ยายน้อยนึกว่ามันจะเป็นชิ้นแบบงามๆ ชิ้นใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ บ่แม่น ชิ้นน้อย <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บ ให้เบิ่งลองมึง เห็ดหอมมีหลายอันอยู่นี่บัดนี้ โดนโต๊ะเลื่อน แซ่บ <laughs> แซ่บค่ะ นี่ค่ะ เคี้ยวแฮงบ่ได้เด้อค่ะ มันแข็ง กรอบแต่ว่ากรอบแบบแข็ง พุทราแข็ง บ่กรอบ นี่ค่ะ บ่กรอบ เดี๋ยวสะออกให้เพื่อนๆ เบิ่งงามๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ลองนับดูมันมีจักสี ยายน้อยกินอย่างเดียวเลย ยายน้อยบ่ได้นับ น่าจะเป็นแก้วมังกรเนาะ แก้วมังกรเนาะเพื่อนๆ เนาะ แก้วมังกร นี่อย่างเดียวเดี๋ยวเนาะ เลือกมันก่อนเนาะ มีกล้วย มีมันส้ม มีมันม่วง เห็ดหอม กระเจี๊ยบ มีบ่ครบ ซื้อมาห่อเดียว แต่คราวหน้าเดี๋ยวเราจะซื้อมาสองห่อ เทมันจะได้งามๆ เนาะ สะออกมันจะได้งามๆ งามบ่ งามหรือยัง <laughs> กินเบิดหลายแล้วค่ะ กินแต่ของเผ็ดๆ รสจัดๆ หลายมื้อละ ลองกินของหวานเบิ่งเนาะ เคี้ยวแฮงบ่ได้เด้อเพื่อนๆ นะ มันสิทิ่มเหงือกเฮา เพิ่นกรอบ เขาจะกรอบแบบแข็งๆ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดฟันบ่ดีเนาะ เคี้ยวบ่ได้ เห็ดหอม มีประมาณสี่ชิ้นเห็ดหอม สงสัยสิอิ่มเลยล่ะเพื่อนๆ นะ จานก็ได้จับเอาได้ทันสมัยบ่ <laughs> จานก็ได้จับเอา ทันสมัยแฮงเนาะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งโลดเนาะ เบิ่งห้องอยู่นี่ ขนาดห้องอยู่ก็ยังอยู่ห้องน้อยๆ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีแรงนะคะ ปริญญาไม่มี แต่มีแรงอยู่เนาะ มีแรงทำงานให้อยู่เนาะ ตกลงได้จับไว้เลยจานก็ได้ <laughs> พุทราบ่กรอบ เห็นแต่คนอื่นเพิ่นกิน ก็เลยอยากลองเบิ่ง ทีแรกยายน้อยคิดนึกรสชาติมัน ยายน้อยคิดว่ามันสิแบบเป็นจืดๆ แบบว่าบ่ได้ปรุงรส พอเวลามากินแล้วแซ่บ มีรสหวาน เค็มนิดๆ แล้วก็มันนิดๆ มีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีเนย แซ่บค่ะ ออกมันๆ น่าจะเป็นเนย ยายน้อยเดาบ่ผิด ยายน้อยว่ามันน่าจะเป็นเนย โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามให้ยายน้อยเด้อจ้า ยายน้อยพามากินผลไม้อบแห้ง สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ FC เบิดสุคู่สุคน มื้อนี้จัดของหวานปันกิน จัดแต่ของรสจัดมาหลายวันแล้วเนาะ ก็เลยจัดของหวานปันกิน ยายน้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ มันสิทิ่มเหงือกเด้เพื่อนๆ เว้ย มันแข็ง มันกรอบ แต่มันกรอบแบบแข็งๆ กรอบแบบ เพื่อนๆ เคยกินกล้วยสาบบ่ กล้วยทอด กล้วยสาบเนี่ย กรอบแบบนั้นเนี่ย กรอบแบบแข็งๆ โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่ๆ น้องๆ เบิดสุคู่สุคน FC เบิดสุคู่สุคน ขอขอบคุณนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อจ้า อิ่มแล้วค่ะ กินหยังก็กินบ่ได้หลายดอก กินได้แค่นี้แหละเนาะ โชคดีนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินทองไหลเข้าบัญชี มีแต่ความโชคดีตลอดไป ยาวนาน ทำมาค้าขึ้น เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้านเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ลื่นให้ไหล อย่าให้ข้องให้คา เฮ็ดหยังก็ให้ไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะคะ บ๊ายบาย เว้ามากแล้วยายน้อยนี่เนาะ